วันนี้ไม่เห็นพระอาจารย์ชวนคุยเลย ไม่มีเพื่อนคุยเหงาปากเจ้าค่ะ
บ่บ่ คร้านเว้านำนำคนขี้ဆော เว้านำคนปึก ถามหยังก็บ่เรื่องเรื่องรู้ราว ถามแดดออกก็ว่าฝนตก ถามฝนตกก็ว่าแดดออก เหงาปากก็ไปหาหยำฮอน
เหงาปากทำไมต้องอมฮอนเจ้าคะ
ไปหยำในอีขามพู้น มาဆောเฮ็ดหยัง ทำไมต้องอมฮอนเจ้าคะ บัดนี้แหม บ่ให้ปากว่าง
อะไรในอีขามเจ้าคะ ในอีขามคืออะไร ไม่เข้าใจ
บ่เข้าใจก็อย่ามาหาဆောหลาย ปึก ภาษาในขามก็บ่รู้จัก
ไม่ปึกแต่ไม่เข้าใจไม่รู้เจ้าค่ะ ไม่เคยเห็น ในอีขามเป็นสัตว์
มันสิเป็นสัตว์จั่งใดล่ะนี่ ไปหาเดาทั่วทีปทั่วแดน มันเป็นในผลไม้ เมล็ดผลไม้ ปึกหลาย แม่นหยังบัด หัวเฮ็ดหยังบัด หัวเฮ็ดหยัง คนบ้านนอก คนอีสานเขาจิกินในขาม ขั่วในขามหยำ
อ๋อ มันเป็นเมล็ดผลไม้
เจ้าของก็บ่เคยกิน
ทำไมบ้านนอกจัง
ได้ยินคนว่าก็ว่าบ้านนอก วาสนาบ่ดีจั่งบ่ได้หยำในขามเลยบอก
มีแต่คนอีสานนั่นแหละได้ยินเขาว่ากินในอีขาม
มีวาสนา